ฮาวาร์ดมาเอง ยัน พิธาจบจริง เลิกมโนได้แล้ว จากกรณีที่มีผู้ใช้ Facebook เผยแพร่ข้อความระบุว่า นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล ไม่ได้จบจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดแต่เป็นโรงเรียนชื่อฮาวาร์ดเคนเนดีซึ่งไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ซึ่งคำกล่าวอ้างนี้ถูกแชร์ในสื่อสังคมออนไลน์ โดยอ้างว่าสมาชิกคนหนึ่งของพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับทหารที่เข้ามารัฐประหารประเทศในปี 2557 ตั้งข้อสงสัยว่าพิธาอาจไม่ได้จบจากมหาวิทยาลัยอเมริกันชื่อดังจริง ทั้งนี้เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมที่ผ่านมา สำนักข่าว AFP โดย AFP Fact Check ประเทศไทย ในส่วนของการตรวจสอบข่าวปลอม ได้เผยแพร่ข้อมูลโดยระบุว่า จิมมี่แฮนเจ้าหน้าที่ทะเบียนจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเคนเนดีตอบ AFP ทางอีเมล เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม ว่าฝั่งทะเบียนแห่ง HKS ยืนยันว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ลงทะเบียนเรียนเต็มเวลาในระดับรัฐประศาสนศาสตร์ มหาบัณฑิต ที่วิทยาลัยการปกครองจอห์น เอฟ เคนเนดี มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เขาเริ่มการศึกษาในเดือนกันยายน 2551 และสำเร็จการศึกษารัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต ในวันที่ 26 พฤษภาคม 2554 ข้อเท็จจริงนั้นตรงกันข้ามกับคำกล่าวอ้างในโพสต์ที่ทำให้เข้าใจผิด เพราะจากข้อมูลทางการของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด HKS เป็นหนึ่งใน 11 วิทยาลัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด วิทยาเขตเคมบริดจ์ ขณะที่คริสเตียนดีเทล หนึ่งในอาจารย์จากโรงเรียนธุรกิจฮาร์วาร์ด กล่าวกับ AFP เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ลงเรียนในวิชาเศรษฐศาสตร์จุลภาคเพื่อการแข่งขัน ซึ่งเป็นวิชาที่สอนโดยโรงเรียนธุรกิจฮาร์วาร์ดในปี 2554 วิชาดังกล่าวเป็นการเรียนควบทั้ง HBS และวิทยาลัยปกครองเคนเนดี คุณลิ้มเจริญรัตน์ลงเรียนในวิชานี้ในฐานะนักเรียนจากวิทยาลัยเคนเนดี เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ศึกษาอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทย สำหรับรายงานประเด็นอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยที่พิธาร่วมเขียนนั้นถูกเผยแพร่บนเว็บไซต์ของโรงเรียนธุรกิจฮาร์วาร์ดด้วย